ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นการอธิบายดวงดาวนะครับอย่างละเอียดตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ไปจนถึงดาวพระเกตเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีกุมจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับจะมีการยกย้ายราศีนะครับก็คือตนุรักเรานะดาวพระราหูจะยกย้ายราศีนะครับก็ในรอบนะครับ1ปีครึ่งหรือ18เดือนนะครับก็ถือว่าโอเคละนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะตนุรักของเราก็คือดาวพระราหูเราจะเรียกว่าตนุนะตนุก็คืออะไรตนุคือตัวเรา ตัวเราไปเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงว่ากันไปนะแต่ขอให้รู้ว่าตนุเนี่ยมันคือตัวเราแน่นอนครับตัวเราไปอยู่ไหนตัวเราเนี่ยไปอยู่ในราศีเมษเนี่ยก็ต้องว่าอยู่มาแล้วเนี่ยนะจะครบ18เดือนแล้วก็คงจะชินแล้วในภพนี้เขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรื่องของสหชะนะก็คำว่าตนุก็คือเรานั่นแหละสหชะแปลว่าสังคมนะเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดบางคนก็มีชื่อเสียง นะบางคนก็โด่งดังนะบางคนก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอันนี้อยู่ที่ว่าพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดือนนี้ยกย้ายราศีแล้วนะเรามาดูกันว่ายกย้ายไปอยู่ภพไหนนะก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีมีนนะไม่ได้ไปอย่างนี้นะดาวอื่นจะไปอย่างนี้นะแต่ดาวพระราหูเนี่ยท่านจะเดินอย่างนี้นะ เดินวนนะครับเดินตามเข็มนาฬิกานั่นแหละนะก็มาอยู่ในราศีมีนเราจะเรียกว่าตนุก็คือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกดุมภะในวิชาโหรนะยกย้ายราศีเนี่ยในวันที่17นะครับตุลาคมนะแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปอีก18เดือนนะเวลา 6:22 น.เข้าไปในเสวยสมโนฤกษ์เข้านวางปุเอกด้วยนะก็ต้องบอกว่าพระราหูเข้ามาเนี่ย นะไม่ได้ให้ผลร้ายแรงจะร้ายแรงก็ต่อเมื่อตอนท่านใกล้จะย้ายเนี่ยตอนที่ไปเข้านวางพิษเนี่ยนะก็อีกนานอีกละโหอีกหลายเดือนนะถ้าเราไม่ได้เจอนะครับดาวที่เป็นการกินีนะหรือเราไม่ได้เจอนะครับดาวที่มาจากเจ้าเรือนอริมรณะวินาศตั้งรับอยู่ในราศีมีนก็ไม่ต้องห่วงสำหรับชาวราศีกุมก็จะรวยจะเฮงจะปังนะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาละบังเอิญเราไปเจอนะก็อาจจะนะดีน้อยหน่อยนะครับทำให้คุณภาพดาวเสื่อมหน่อยอะไรประมาณนี้นะแต่แน่นอนครับการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินก็แสดงว่าจะส่งผลให้ชาวราศีกุมหลายๆท่านนะครับนะคิดถึงเกี่ยวเรื่องของรายได้นะครับการเงินการทองพยายามพัฒนาตนในลักษณะต่างๆเพื่อให้เกิดช่องทางในการหาเงินหาทองนะเราจะใส่ใจเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากแต่ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับไอ้ตอนนั่นแหละ นะครับจะเป็นการบอกว่าคุณเนี่ยจะไปในทิศทางไหนดีหรือไม่ดีอย่างไรนะพัฒนาศักยภาพตัวเองไปทางด้านไหนนะก็อยู่ที่ว่าดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการบอกเฉพาะเลยเฉพาะดวงของคุณคนเดียวเลยนะแต่ดาวจรก็ถือว่าโหไปดีมากนะตนุ ไปกระดุมพระนะก็แสดงว่าเรื่องเงินเรื่องทองก็ถือว่าปังปุริเยอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกุมมีโอกาสก็นะครับสวดมนต์ไหว้พระบูชาท่านหน่อยนะสำหรับชาวราศีกุมถ้าไม่ได้เจอดาวร้ายๆตั้งรับก็ถือว่าให้คุณอยากได้อะไรขอท่านเลยนะมีโอกาสที่จะประสบสำเร็จแต่สำหรับคนที่มีดาวไม่ดีตั้งรับเจอกาลกินีก็บอกท่านนิดนึงว่านะครับลูกนะครับมี ดาวหรือตนุรักของเราปีนี้เป็นกาลกินีหรือไปพบเรือน ไม่ดีกระทบเช่นดาวเจริญอริมรณะวินาศมากระทบก็บอกท่านนิดนึงนะให้หนักกลายเป็นเบาเนาะเพราะจะให้ท่านช่วยท่านคงไม่ช่วยหรอกเพราะว่าท่านมีหน้าที่มาทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะถ้าเป็นกาลกินีนะครับก็บอกท่านนะหนักจะได้กลายเป็นเบานะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองแฟน นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับนะในช่วงของวันที่1ไปจนถึงวันที่17ไม่ดีนะยังคงมีปัญหาเรื่องของความรัก เรื้อรังอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคำว่าปัตตานีก็แปลว่าคู่สัญญาเนาะมรณะก็เศร้าโศกเสียใจอ่ะทำให้เสียใจในลักษณะต่างๆบางคนถ้ายังรักกันก็อาจจะเป็นโรคคิดถึงเพราะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะหรือบางคนเนี่ยนะครับคู่ครองไปทำเรื่องใหญ่โต นะทำให้มีปัญหารอบด้านนะก็เครียดก็ทุกข์ก็มีเหมือนกัน นะหรือเกี่ยวเรื่องของสุขภาพก็ได้เหมือนกัน นะครับแน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นมรณะ นะก็เป็นการมาเตือนว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมสัญญาอะไรยังไงเลี่ยงไปก่อนนะ อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไปก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรผีผลามนะมันจะเกิดเรื่องยุ่งๆมากกว่าเรื่องดีนะก็ต้องระมัดระวังนะแล้วจะเกิดเรื่องยุ่งๆช่วงไหนเดี๋ยวเรามาดูซิตอนที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกัน 1-11 โอเคยังไม่มีอะไรมากเพราะเป็นฤกษ์ภูมิปโร นะ 12-17 เข้าเทสาตีอันนี้ฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะก็เป็นฤกษ์ไม่ดีแหละแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ 8-11 เข้านวางปลูกเอกนะก็ถือว่า เข้านวางปลูกเอกนี่ดีทำอะไรยังไงช่วงนั้นดีก็ถือว่าไม่โดนหนักนะถ้าโดนหนักเนี่ยต้องเข้านวางพิษก็คือนะครับเราหลุดมาแล้วนะก็คือเท่าพระอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่ถ้าโดนเมื่อเดือนที่แล้วไปแล้วนะครับนะเอาละนะครับต่อไปก็จะมีการยกย้ายราศีไปในราศีตุลนะทีเนี้ยดีแล้วล่ะ นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับในช่วงของวันที่18จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 16 นาฬิกา 45 นาทีเข้าไปก็เสวยนะเทสาตีเวลา วันที่นะ18ถึง24นะเลิกท่องเที่ยวเลิกอยู่ไม่ติดกับที่นะครับแล้วก็วันที่25ถึง31เนี่ยเข้าเทวีฤกษ์เป็นฤกษ์ นางพญาอันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ละกันว่าตอนที่ย้ายไปเนี่ยนะเรามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะก่อนหน้านั้นเราอาจจะติดติดขัดขัดนะบางคนทำธุรกิจธุรกรรมนะรอการตัดสินใจของคู่สัญญาคู่สัญญาตัดสินใจก็ได้เงินได้ทองอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละหลังจากดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ นะคุณจะรอคอยเงินจะรอคอยคู่สัญญาเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับสำหรับคนที่เคยมีปัญหานะหย่าร้างกับแฟนหรือเลิกกับแฟนพอดาวเข้าลักษณะประมาณนี้มีเกณฑ์ที่จะลุมหวนนะถ้าตกลงกันได้นะเจรจากันได้นะครับหรือปรับความเข้าใจกันได้แล้วบุญสัมพันธ์เนี่ยยังมีอยู่นะครับยังก็สามารถกลับคืนดีกันได้นะแต่ถ้าเกิดว่าสิ้นเยื่อขาดใยแล้วก็เอาละก็ ต่างคนต่างอยู่อะนะก็จะชี้เห็นว่าโอกาสที่จะนะครับมีความสำเร็จเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ครองเนี่ยมีโอกาสสูงคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนมีศักยภาพนะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับนะหลังจากที่ย้ายแล้วเนี่ยดีมากเลยนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีตุลนะครับนะอันนี้ให้คุณนะครับก็ถือว่าปังปุริเยนะครับต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับ พี่น้องท้องเดียวกันเพื่อนฝูงนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้เดินดีมากๆเลยนะเดินดีมากๆเลยนะครับคำว่าสหชะมาอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยแปลว่าได้เพื่อนดีได้กัลยาณมิตรมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือผลักดันในกรณีที่ในพื้นดวงเดิมของคุณนะ ไม่ได้ เสียนะดาวอังคารในพื้นดวงเดิมคุณไม่ได้เสียนะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนช่วยคนสนิทช่วยแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยพี่น้องไม่ดี นะเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีมันก็ถือว่าไม่ได้ให้ผลอะไรมากมายนะครับก็แค่อาจจะหลุดพ้นหรือรอดจากที่เขาจะมายืมเงินเราเราก็มีวิธีที่ทำให้รอดพ้นได้นะเพราะว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยแพ้ทาง แนวนี้อยู่แล้วเนี่ยพอดาวเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้แต่ก็ไม่เหมือนคนที่ในพื้นดวงเดิมเนี่ยเขามีพี่น้องดีมีเพื่อนฝูงดีเนี่ยก็จะช่วยเขาได้เต็มที่เลยลำบากเดือดร้อนอะไรเขาก็ช่วยเหลือได้เต็มที่นะครับนะถือว่าโอเคนะแล้วเวลาดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับไปสู่พระจะเป็นช่วงที่เรามีชื่อเสียง นะสำหรับบางคนเนี่ยที่ทำผลงานอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะแล้วมาแจ็คพอตนะผลงานออกช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียงนะจะได้รับการชื่นชม นะผู้หลักผู้ใหญ่โปรโมทสนับสนุนอะไรก็ว่ากันไปถือว่าดีนะฮะไม่ได้เสียหายนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจาก เจ้าเรือนนะครับการงานเขาเรียกกรรมะไปสู่พระเป็นคนที่ทำงานละเอียดทำงานดีทำงานแล้วทำให้มีชื่อเสียงทำให้ประสบผลสำเร็จนะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็เป็นไปตามเป้าหมายคำนวณอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างที่เราคิดเพราะคำว่ากรรมะไปสู่พระเนี่ยมันแปลว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นนะอันนี้ก็ดีงามมากๆถือว่าดีเลยนะครับดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีตุลนะในวันที่3จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 5:21นะ4ถึง12เนี่ยเข้าเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยว นะครับวันที่13ถึง31เนี่ยเข้าเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ นางพญานะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่22จนถึงวันที่26เราจะเข้านวางพิษคุดช่วงนั้นระมัดระวังหน่อยทำอะไรนะฮะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ วันที่27จนถึงวันที่31นะเราจะเข้านวางปูเอกนะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับเรื่องงานเรื่อง connection เรื่องการติดต่อทำช่วงนั้นนี่ถือว่าปัง นะก็ยินดีด้วยนะครับนะชาวราศีกุมภ์นะครับต่อไปนะเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับ นะ นะก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะครับมาสถิตเป็นเกษตราธิบดีนะเขาเรียกว่าปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนของมรณะแต่เป็นเกษตรนะนั่นก็หมายความว่า มันจะแยกนะถ้าไม่ได้เป็นการกินี แล้วในพื้นดวงเนี่ยไม่ได้มีดาวอริมรณะวินาศตั้งรับนะมันจะเป็นการที่เราพัฒนานะบุตรหลานลูกหลานนะข้อเสียต่างๆของเขานะพยายามพัฒนาทักษะอะไรต่างๆให้เขา นะครับนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีการส่งให้ไปเรียน พิเศษเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องให้มันชำนาญการเกี่ยวเรื่องบางเรื่องเพื่อให้มา support เกี่ยวเรื่องของการงานเพราะปุตตามแปลว่าลูกน้อง ลูกน้องที่มรณะคือลูกน้องที่อยู่ห่างไกลก็ได้หรือลูกน้องที่ฝีมือไม่ถึงหรือลูกน้องที่สร้างแต่ปัญหาให้ แต่มันเป็นเกษตรมันทิ้งมันไม่ได้ ในเมื่อทิ้งไม่ได้มันก็ต้องสอน ให้เขาเก่งอ่ะให้เขาจากที่ เราต้องคอย support ก็ทำให้เขาดูแลตัวเองได้เนี่ยเขาเรียกเป็นพัฒนาให้ดีขึ้นอันนี้คือก็ในพื้นดวงจะต้อง มีดาวค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะถึงจะทำลักษณะประมาณนี้นะสำหรับบางคนเนี่ยที่มีลูกน้องแล้วคอยหักหลังทรยศอยู่เป็นประจำอันนี้ก็ถือว่าจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะแต่แน่นอนครับคำว่าเกษตรเนี่ยมันแปลว่ามั่นคงถาวรยืดเยื้อเรื้อรัง นะครับนะนั่นก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้องนะครับอบรมหน่อย นะหรือเทหน่อยหรืออะไรหน่อยเนี่ยเขาก็จะดีได้นะแต่ในทางกลับกันถ้าดาวพระพุธคุณเป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกว่าคุณจะปวดหัวเลย นะเกี่ยวกับไอ้ลูกน้องหรือบุตรหลานนะครับนะที่อยู่กันมานานๆนะแล้วก็ดื้อด้านนะครับแล้วก็พูดไม่ฟังอะไรประมาณนี้คุณจะออกอาการเซ็ง นะออกอาการเบื่ออะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ก็อย่าไปใส่ใจนะครับก็ถ้าขุนไม่ได้แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ นะแต่ถ้าเกิดขุนได้ก็พัฒนากันต่อไปนะครับนะก็โอเคนะครับนะดาวพระพุธนะครับที่สถิต นะครับอยู่ในราศีกันเนี่ยนะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าแคล้วคลาด นะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะเขาเรียกว่าแคล้วคลาดปัญหาอะไรต่างๆเคลียร์ได้จบได้บางคนเจ็บเรื้อๆลังๆนะก็เจอหมอดีรักษาหายก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่แบบเป็นโรคที่ร้ายแรงนะเป็นโรคที่แบบว่า ก่อนหน้านั้นหาสาเหตุไม่เจอก็พอมาเป็นเกษตรเนี่ยหาสาเหตุเจอนะ ดาวพระพุธที่สถิตอยู่ในราศีกัน 1-14 นะ 1-3 เนี่ยเข้าโจโลเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิง 4-10 เนี่ยเข้าภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์แผ่นดินหรือฤกษ์ นะครับ ความมั่นคงนะครับ11จนถึงวันที่14เนี่ยเราจะเข้าเทสาตีฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่9จนถึงวันที่10เราจะเข้านวางปุเอกนะทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าปังนะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการยกย้ายราศีเนี่ย ปุตตะ มาสุภะนะครับปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารสุภะแปลว่าความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ในช่วงของวันที่15นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาเที่ยง13นะ ปุตตะก็แปลว่าบุตร เนาะสุภะแปลว่าสำเร็จก็แสดงว่าจะเป็นช่วงที่เอาละนะวัยหนุ่มสาวอยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกก็พร้อมนะก็จะมีได้ช่วงนี้ก็จะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ได้ นะแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูช่วงวัยด้วยนะ วัยเราพร้อมไหมแล้วก็สุขภาพเราพร้อมไหมถ้าวัยเราได้นะแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพปล่อยช่วงนี้มีเกณฑ์ติดสูงนะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยมันมีบุตรยากหรืออะไรมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึง นะครับคำว่าปุตตะนะครับไปสุภะยังหมายถึงนะเราได้บุตรบริวารลูกน้องนะครับที่มีศักยภาพนะบางคนเนี่ย หาลูกน้องที่ถูกใจเนี่ยหาไม่ได้เลยนะพอดาวเข้าลักษณะประมาณนี้ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มีแวว นะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เก่งที่เราสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะครับหรือบางคนเนี่ยลูกหลานนะบางทีเราอายุเยอะๆแล้วนะ60 70วัยเกษียณแล้วเนี่ยลูกก็อาจจะเรียนจบนะหรือลูกได้หน้าที่การงานตำแหน่งนะครับหรือลูกประสบผลสำเร็จในชีวิตเรื่องราวต่างๆทำให้เราชื่นใจนะก็ได้เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องในพื้นดวงเดิมคุณไม่เสียนะแล้วไม่มีดาวการกินีมาสัมพันธ์ถึงนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้นะแต่สำหรับท่านนะครับนะ ถ้าเกิดบังเอิญเสียเหลือเกินนะครับ คุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรนะครับอันนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะจะมาสุภะเลย นะคำว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับสุภะก็แปลว่า ความสำเร็จ นะแสดงว่าคิดหวังอะไรยังไงมันไม่ได้สำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะจะคาดหวังเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานก็ไม่ค่อยจะได้นะตั้งเป้าไว้กับผลงานอะไรยังไงมันก็ยังติดติดขัดขัดมันยังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็ถ้าเป็นกาลกินีนะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะก็ต้องระมัดระวังนะสำหรับ ดวงเนี่ยที่มีภพเรือนหนึ่งดีภพเรือนหนึ่งเสียเนี่ยเราก็จะวัดตรงนี้แหละนะกาลกินีเนี่ยแหละ นะถ้าเกิดกาลกินีมาก็ ภพเสียก็จะแสดงผลเยอะนะมรณะสุภาพเนี่ยยังหมายถึงการถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของวาจาคำพูดพูดลับหลังพูดทำให้เราเสียหายก็ได้เหมือนกันนะก็ให้เรามัดระวังไว้นะครับนะดาวพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีตุล นะครับ15ถึง18เนี่ยเข้าเทสาตีนะเลิกเดินทางท่องเที่ยวฤกษ์สัญจรนะครับ19ถึง25เนี่ยเข้าเทวีฤกษ์อันนี้ถือเป็นฤกษ์ที่ดีทำอะไรยังไงช่วงนั้นก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ นะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่22จนถึงวันที่23เนาะ2วันเข้านวามพิครุฑนะจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่24ถึงวันที่25ทำอะไรยังไงช่วงนั้นดีนะ26ถึง31ก็เป็นเรื่องของเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพราภะนะครับที่แปลว่า รายได้ นะครับ ช่องทางในการหาเงินหาทอง นะรายได้2รายได้3สิ่งที่ปรารถนาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองความราบรื่นต่างๆอีภพเรือนเนี่ยเป็นเรือนการเงิน กระแสเงินสด นะเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็แน่นอนครับอยู่ในราศีเมษเหมือนเดิมนะกระดุมพระก็แปลว่าเงิน รายได้นะครับอยู่ในเรือนของราศีเมษเราก็เรียกว่าเงินอยู่จากการติดต่อการเข้าหา นะและดาวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะก็ส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์นะครับจะได้เงินได้ทองจากสังคมออนไลน์การเข้าหาการนำเสนอ นะครับต่างๆนะเรามีความสามารถเราก็สามารถนำเสนอได้นะครับนะและอย่าลืมว่าดาวพระอาทิตย์ที่เล็งพฤหัสเนี่ยส่งผลให้ดาวพฤหัสเพนนะก็จะโดดเด่นมากเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง connection เรื่องการติดต่อถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวลาภะ ลาภะมาสหชะนะครับได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากออนไลน์ก็ยังคงได้อยู่นะแล้วราหูย้ายไปแล้วเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะว่าราหูเนี่ยเมื่อก่อนอยู่กันตรงเนี้ยนะครับก็อาจจะ ด้วยดาวที่เขาเป็นดาวคู่แบ่งครึ่งอ่ะบางทีทำอะไรยังไงมันต้องแบ่งกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ตัวเราวิ่งหาเงินเงินก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสหชาก็แสดงว่าได้ทั้งสองเด้งเลย นะตัวเราหาเงินนะดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปอยู่ในเรือนของการติดต่อถ้าเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ย ชาวราศีกุมเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องเงินเรื่องของการติดต่อเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยนะก็อาจจะสามารถนะครับตั้งเนื้อตั้งตัวได้ภายใน18นะครับเดือนนี้แหละนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะที่ สามารถเค้นความสามารถของเรามาได้นะมีบุคลิกที่แตกต่าง นะครับมีไอเดียมีจินตนาการนะที่สำคัญคือต้องทำยังไงก็ได้ให้มัน support สังคมให้ได้อะนะคุณก็จะทำให้เงินทองเนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับนะ พระพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมให้การสนับสนุนนะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่า นะครับอยู่ในจุดที่ดีดาวพฤหัสบดีนะครับต่อไป นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับยังคงเข้าฤกษ์ดีอยู่เราเรียกว่ามหัทโนแห่งฤกษ์เศรษฐีใหญ่ถึงแม้จะเดินถอยหลังบ้างนะส่งผลในเรื่องของความไม่แน่นอนบ้างแต่ด้วยอิทธิพลของฤกษ์เนี่ยยังคงให้คุณอยู่นะก็ยินดีด้วยนะครับต่อไปเรามาดูดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับหลักทรัพย์เราจะเรียกว่าพันธุบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าภพนะครับสุภะที่แปลว่าความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยให้คุณกับชาวราศีกุมภ์แบบปังปุริเยเปปุริยังเลย นะหลักทรัพย์วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะเขาเรียกว่าพันธุ นะไปอยู่ในเรือนของปัตตนิก็แสดงว่าหลักทรัพย์ นะเราจะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ก็อาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนทำนู่นทำนี่ก็ได้ นะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ถือว่าดีเลยล่ะนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย นะครับถือว่าดีนะแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยมาอีกภพเรือนหนึ่งมาจาก ความสำเร็จนะเขาเรียกว่าสุภะปัตตนิเนี่ยนะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวสร้างบริษัทหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนาะนะบางคนก็ทำเป็นกงสีกับญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ นะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะดาวพระศุกร์อยู่ตรงเนี้ย นะครับทั้งเดือนเลย นะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจแบบปิ๊งเลยล่ะนะเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวหล่อเป็นดาวสวยเป็นดาวในแบบอยู่แล้วนะถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีเนี่ยก็จะเจอคนสวยเจอคนหล่อเจอคนที่ถูกใจ นะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็เป็นลักษณะขี้หึงหน่อยนะเพราะดาวศุกร์จะกลายเป็นพินทุบาทแทนพินทุบาทก็เป็นไปจุดเสื่อมเป็นไปอุดมเกณฑ์ก็ให้คุณก็ให้คุณไปนะก็ถือว่าดาวพระศุกร์ในช่วงของเดือนนี้นะครับให้คุณกับชาวราศีกุมนะเพราะมาจากภพเรือนที่ดีนะมาจากภพเรือนของการก่อร่างสร้างตัวนะก็ชาวราศีกุมหลายๆท่าน นะครับก็เริ่มคิดจะร่วมมือทำนู่นทำนี่นะครับกับญาติก็ได้กับ เพื่อนก็ได้ กับแฟนก็ได้หรือคนสนิทก็ได้หรืออะไรก็ได้นะเพราะมันเป็นอะไรที่มันสบายใจอ่ะช่วงนี้นะครับก็ถือว่าดีนะยินดีด้วยนะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีสิงห์1ถึง17เข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์ขอนะก็คือเข้าหานั่นแหละ18ถึง30ก็เป็นฤกษ์ดีนะครับฤกษ์เศรษฐีใหญ่ ฤกษ์มหาธโน31เข้าโจโลฤกษ์ต่อสู้แข่งขันวันเดียวนะจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็น2ช่วงเลย14ถึง17ช่วงหนึ่งเข้านวังปูเอกนะแล้วก็วันที่27จนถึงวันที่30อีกช่วงหนึ่งนะครับเข้า2ช่วงเลยนะก็ถือว่าเฮงแล้วล่ะนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่วันที่18จนถึงวันที่20เท่านั้นเองที่เราเข้านวังพิครุฑนะก็ถือว่าดาวพระศุกร์ให้คุณเต็มที่เลยนะกับชาวราศีกุมนะประสบผลสำเร็จรอบด้านยินดีด้วยนะครับต่อไปนะครับดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจริญวินาศนะก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมด้วย นะครับ ก็พอช่วงหลังมีราหูก็เลยยกให้ราหูไปนะทีนี้เราก็ดูแค่ว่าเอาละ ในพื้นดวงเดิมเราไม่ได้มีดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือกาลกินีตั้งรับก็ไม่ต้องกังวลนะจะตีไปว่าดาวพระเสาร์เนี่ยกลับบ้านนะครับส่งผลให้เราเองเนี่ยมีความละเอียดมีความอึดอดทนนะครับมีเขาเรียกว่าทำอะไรยังไงเนี่ยนะคิดรอบคอบนะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวอดทนดาวละเอียด นะให้คุณ นะแต่ นะเป็นกาลกินีมันจะคนละเรื่องเลยถ้าเป็นกาลกินีจะเอาคำว่าวินาศมาด้วย เขาเรียกว่าวินาศทับลักษณ์และเป็นกาลกินีก็จะเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเจอปัญหาเครียดวิตกกังวลย้ำคิดย้ำคำแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะแบบคิดมาก วิตกกังวลนะจนเกินไปนะอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่มีดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีมันจะส่งผลให้เราคิดแต่เรื่องทุกข์คิดแต่เรื่องที่ทำให้เราเจ็บช้ำระกำใจเรื่องดีๆหรือเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันเหมือนถูกปิดกั้นไม่ให้คิดอ่ะมันจะคิดเรื่องไม่ดีก่อนอ่ะ นะอะไรประมาณอันนี้ก็ต้องฝึกจิตแล้วก็ต้องฝึกปล่อยวาง นะแล้วถ้าเกิดว่ามันหนักๆเลยต้องอาจพึ่งแพทย์กินยาอะไรประมาณนี้ช่วยนะเพราะอย่าคิดว่าเราเก่งนะเพราะในเรื่องของโรคที่ เครียดหรือวิตกกังวลเนี่ยนะครับควรที่จะมีที่ปรึกษาดีกว่า นะครับนะอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นกาลกินีถือว่าจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าโอเคถือว่าผ่านเนาะดาวพระเสาร์ก็ยังคงเดินถอยหลังอยู่นะก็ เข้าเทสาตีนะครับนะเขาเรียกพักองศาส่งผลให้ในเรื่องของความไม่แน่นอนก็ยังคงมีอยู่นะครับต่อไปดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยท่านก็อยู่ในราศีเมถุนนะครับเขาเรียกว่าภพปุตตะนะก็จะส่งผลในเรื่องของไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ นะและช่วงนี้เดินดีด้วยนะดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในราศีตุลเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะช่วงนี้จะคิดอะไรยังไงเนี่ยมันจะสำเร็จได้โดยง่ายแล้วก็ เวลานั่งคิดอะไรมันจะหาคำตอบได้นะแล้วจะเป็นช่วงที่มีจินตนาการที่ดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าดีนะดาวพระเกตนะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะ1-22 เข้าฤกษ์ดีเทวีฤกษ์นะ1-3เนี่ยเข้านวางปลูกเอกเลยอันนี้ให้คุณนะครับ23ถึง31เข้าฤกษ์เทสาตีก็ฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับเอาละนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ นะครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ